สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอพิบูลค่ะ แถวท้ายเขื่อนสิรินธรนะคะเป็นงานซุ้มหญ้าแคร่นะคะ3คูณ3เมตรค่ะ แบบกั้นพิง3ด้าน เดี๋ยวแม่ค้า พาไปชมใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้พื้นแคร่นะคะ ขนาด3คูณ3เมตรค่ะ นั่งได้5ถึง10 คนได้สบายค่ะ แบบกั้นพิง3ด้านนะคะ ยิงลวดลายให้สวยงามเลยค่ะ หลังคานะคะ มุงด้วยหญ้าแฝกค่ะ ซึ่งจะทนกว่าหญ้าคานะคะ มุงให้หนาๆถี่ๆเลยค่ะ อันนี้นะคะตัวเสานะคะ ลูกค้าบอกว่าท้ายเขื่อนตรงนี้ลมแรงมากนะคะ ลูกค้าก็มีฉากนะคะ ยึดกับตัวเสากับพื้นปูนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวซุ้มปลิวนะคะ เพื่อความมั่นใจด้วยค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็จะก่ออิฐนะคะก่อปูนถมเสาไว้อีกค่ะ เพื่อความมั่นใจนะคะ แต่ที่จริงตัวซุ้มก็หนักอยู่แล้วค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ ก็ สามารถทักเข้ามาที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์นะคะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 064-6959987 ทักหาแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ